โอเคครับคนดูวันนี้เราอยู่กับเกมแนวตั้งนะครับผมวันนี้ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงที่ลงคลิปช้านะครับผมเกมนี้เป็นเกมแนวตั้งแนวเออเคยดูหนังไอ้เรื่องอันนั้นปะอะไรอะไรเกมเกมนี่แหละผมจำชื่อไม่ได้ละมันเป็นเกมแบบให้เรามาร่วมการแข่งขันแล้วเราจะได้เงินรางวัลอะ
무 궁 화 꽃이 피었습니다.
อุ้ยรอดรอดรอดกูรอดกูรอด
무 궁화 꽃이 피었습니다.
อุ้ยกูรอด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 อุ้ยไอ้เหี้ยโดนตายเลย
무궁화
ขยับ
꽃이 피 었습 니 다.
ขยับตายเลย เอาใหม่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 เอ้ยสนุกเหมือนกันนะเนี่ยแนะนำให้ปิดเน็ตเล่นนะคนดูเอ้ยด่านนี้มาแล้วเออนี่ไงเออเอ้าคืออะไรคืออะไรวะเอ้ากูตายเอ้า งงไปหมดละอะไรเนี่ยเออด่านด่านชักเขยอน่ะแต่ด่านชักเขยอด่านชักเขยอเอาดิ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 มามาดิมาดิมามาดิมาเอาเอาดิเอาดิดึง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 เอาดึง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 อ่าโคตรเฟี้ยวครับคนดูโอ้โหดึงจนชนะครับน้องๆได้เงินสะสมเงินรางวัลเพิ่มไปอีกนะครับผมอืมอันนี้เป็นลูกแก้วโดนมันมับไม่ลงว่ะลงไหมไม่ลงอ่ะคนดูลงไอ้เหี้ยเลยลูกสุดท้ายไม่ลงว่ะอีกลูกหนึ่งลงโอ้แม่งกระดอนกลับสุดยอดเออเออไม่ลงเลยอะกูแตกไอ้เหี้ยนี่แม่งจ้องจะยิงกูอยู่แล้วแหละไอ้ด่านกระจกว่ะมางี้มับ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 โอ้โหรอดอะครับน้องๆอ่ะเต้นกับตังกำลังสไตล์เลยโคตรเฟี้ยวสะสมเงินรางวัลไปอีกโคตรเฟี้ยวอ่ะเอ้ยเกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้เกมอะไรอ๋อเกมกินเกมกินกินกินให้เยอะที่สุดหรือเปล่าโกโกวามือ A E I O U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  เอ้ยสู้ดิสู้มาดิชกชกหน้าชกหน้าชกหน้าโอ้โหชนะครับน้องๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้ครับพี่ต่อให้หรอกอืม โอเคโอ้โหสี่สิบล้านโอ้โคตรเฟี้ยว สี่พันล้านบอกว่าวะเมื่อกี้ สี่หมื่นล้านหรือสี่พันล้าน รอบที่สอง มามาแก้มือด้านนี้
무궁화 꽃이 피었습니다.
กูรอดกูรอด
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
กูรอดกูรอดกูต้องรอดกูต้องรอด
무궁화 꽃이 피었습니다.
รอดรอดกูต้องรอด
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었 습니다.
รอดเว้ย รอด ลาสเดย์ใจลาเดย์อาเบเอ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 กูรอดเว้ยกูรอด เอาเรื่องจัด ไอ้ด่านนี้ อันนี้แล้วกัน โอ้โหเหี้ยกูได้แต่รูปเกรูปรูปแก้ววะ เฮ้ยยี่สิบวิ ยี่สิบวิ ยี่สิบวิ สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบ เก้า แปด ไอ้เหี้ยรอดไอ้สัตว์เจ็ดวิสุดท้ายกูรอด เชี่ยรอดได้ไงวะด่านชักเยอะวะโอ้ด่านนี้กูเซียน มาดิมาดิไม่มีใครชนะไม่ได้ครับน้องๆด่านเนี้ยเออโคตรเฟี้ยว อะโถพี่ก็ไม่อยากจะโม้เออด่านเนี้ยพี่ชนะทุกทุกคนทุกคนอยู่แล้วครับอืมพี่ไม่อยากจะโม้สักเท่าไหร่หรอก นี่ไงโอ้ตายกันหมดอะครับอือ ต่อไปด่านกระจก ด่านกระจกด่านกระจกโอ้ยลูกแก้วนี่ว่ะ เชี่ยด่านลูกแก้วนี่กูโคตรกากเลยบอกแค่นี้แหละ โอ้โหลงไป อืมไม่โดน ลงไป เฮ้ยจุบ ลง ลูกแก้วมันเล่นไงวะไม่เคยเล่นอ่ะ อืมลง ลงไป โอ้ไม่ลง เอาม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 า เอ้ยจุบ ลง โอ้ยกูเล่นด่านลูกแก้วได้ไรกูไม่เคยชนะเลยแม่ง เล่นไงก็ไม่รู้ เรียบร้อยแตก ไม่นะ อยู่ๆก็แตกเฮ้ยด่านกระจก มับ โอเค มับ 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 มับโอ้โหความจำดีครับอืมโอ้โหความจำดีครับน้องๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้ครับวันนี้ความจำพี่มันดีเกินไปครับผมสะสมเงินไปอีกเท่าไหร่ ด่านแดกแดกเข้าไป แดกเข้าไป แดกเข้าไป แล้วจะสุดๆเลยเดมาเตะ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  แดกเข้าไป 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 โอ้โห บาวทูครับ ใส่ไฟ ไฟ ไฟ ต่อยหน้า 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 เรียบร้อยเลย โอ้โห เรียบร้อย นอนกองกับพื้น โอ้ ชนะแล้ว ง่ายๆครับน้องๆ ได้มาสี่ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยล้านนะครับผม คนดู โอ้โห รวยครับ รวย รวยครับน้องๆ โอเคครับผม เกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม มันเป็นเกมคล้ายๆเหมือนหนังเลยนะ เออ ใครเคยยังไม่เคย เคยดูหนังนะครับผม ไปดูหนังมานะ แล้วจะรู้ว่ามันสนุกแค่ไหนนะครับผม แต่ผมจำชื่อเรื่องหนังไม่ใช่ มันชื่อว่าเกมอะไรเนี่ย โอเค วันนี้คลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ขอโทษแล้วกันที่มาลงคลิปช้านะครับ คนดูลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ไปแล้ว บาย